สวัสดีค่ะน้องมุกค่ะน้องมุกจะมาเล่นเกมรักษาจมูกกันนะไปเล่นกันเลย ชึบ ไป ขั้นตอนแรกไปกัน อ๋อเราต้องดูดน้ำมูกเหรอ อุ้ยดูดน้ำมูกจริงๆด้วย โอ้โห ขยะแขยงมากเลย ดูดน้ำมูก โอ้โห จมูกหรืออะไรเนี่ยเฮ้ยจมูกหรือจมูกหมูเนี่ย เหมือนจมูกหมูยังไงก็ไม่รู้นะคะดูสิ โอเค แล้วก็อะไรอีกอะ อ๋อเอาตรงเม็ดๆเหรอ ดู โอ้โหดูดเยอะๆเลย โอเคเสร็จอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเดียว โอเค ทำอะไรต่อล่ะ ฮะ อะไรโอ้ดูตรงนี้ดูตรงสีเขียว ดูดอะไรตรงสีเขียวๆอ่ะอันเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย อ๋อสีฟ้าๆหรือเขียวๆสีฟ้าผสมสีเขียว โอเค โอ้จมูกก็ยังไม่สะอาดดีนะ ใช้กรรไกรเอาไปทำอะไร อู้ ตัดจมูกได้ไหมปลอบอู้ไม่ได้นะ อู้อะไรอ่ะ เฮ้ยเห็นเลือดเสียวเลย เฮ้ยเมื่อกี้เราตัดสองอันคู่เหรอ เมื่อกี้ตัดสองอันคู่เลย เช็ดเลือดนะ เมื่อกี้เราต้องเช็ดเลือด เช็ดเลือด เช็ดเลือดเช็ดเลือด โอเคเสร็จอีกหนึ่งแผล เอาล่ะ เสร็จอีกหนึ่งโอเค โอ้โหจมูกเหมือนจมูกหมูจริงๆเลย รูใหญ่มากเลย จมูกเหมือนจมูกหมูใหญ่มากใหญ่ มากเลย เอากดเอาทำยังไงต่ออ๋อกด ชึบค่ะโอเค ทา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  เราต้องใช้สำลีลูบเหรอเอาลูบ เอาสำลีลูบ สำลีสำลีสำลีโอเค รอติ๊กตัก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 อุ้ยนาฬิกาเหมือนน้ำเลย โอ้โหมีสิวแล้วก็มีแผล เฮ้ย อะไรอ่ะอุ้ยยาวิเศษหรือเปล่า อู้ จุ๊บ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 เฮ้ยยาวิเศษโอ้โหยาวิเศษทำให้แผลตรงนี้หายไปเลย ยาวิเศษนะเมื่อกี้เป็นยาวิเศษเหรอ อันนี้อะไร โอ้โหหยดตรงสิว หรือว่านี่จะเป็นยาวิเศษ กดน้ำหยดลงไปตรงสิวแล้วสิวหายยาวิเศษจริงๆโอ้โห ก็เริ่มจะหายแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีตรงนี้อยู่นี่ตรงนี้ เอาพลาสเตอร์ปิดแปะเอาแปะ โอเคนาฬิกาติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักดูสิตรงนี้เหมือนน้ำเลย โอเคหายแล้วนะคะ แล้วเราก็รอ อ๋อ แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ในจมูกโอ๊ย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 ตัวอะไรอ่ะ หายไปซะ เอเลี่ยนอยู่ในจมูกเหรอ เอเลี่ยนหรือเปล่า เฮ้ยเจออีกตัวหนึ่ง3ตัวแล้ว4ตัวหรือมนุษย์ต่างดาว5ตัว โอเคเสร็จแล้ว จมูกข้างนี้มี5ตัวข้างนี้มีโอ้โห โปเกมอนป่ะน่ะจับได้ปะ อย่านึกว่าน้องมุกจับโปเกมอนนะน้องมุกไม่ได้จับน้องมุก จะฆ่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยในจมูกอ่ะ เชื้อโรค กี่ตัวแล้วเหลืออีกกี่ตัว อ๋อเสร็จแล้วโอ้จมูกใหญ่มาก โอเค ขั้นตอนต่อไปเอาใส่เสื้อผ้า โอ้โห เจ้าหญิงสวยมากแล้วเมื่อกี้ไปดูใกล้ๆจมูกใหญ่มากเลย คืออะไรคืออะไรเธอ คืออะไร เอาเสื้อผ้าแบบไหนดีอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยแบบนี้สวย อุ้ยสวยมากเลย เสื้อผ้าสวยมากเลย อะไรอ่ะ ก็เสร็จแล้ว เข้าไปใหม่ดีกว่า ในต้มหูเหรอ ต้มหูจะเอาอะไรดี โอ้มีตั้งหลายลายดูก่อนว่าลายไหนสวยที่สุด อ้าวทำไมมีแค่ โอเค ไม่เลือก อันนี้มีน้อยหน่อยนะ มีแค่5อย่างเอง โอ้โห แบบนี้ใหญ่ยาวเกินไปไหม ยาวมากเลย ไม่เอา อันนี้ล่ะใส่ได้ไหม โอ้ยแบบนี้ก็สวยแต่ไม่เอา เอาเป็นลายดอกไม้ไหม ดอกไม้น่าจะสวยนะ โอ้แบบไม้ดอกไม้ แล้วก็ตรงนี้อะไร ไม่แป๊บหนึ่งจะเอาอะไรดี มีตั้งหลายอย่างนะ โอ้ยกิฟดอกไม้สวย โอ้ไม่ใช่กิฟนะ เป็นสร้อย อ๋อแบบนี้ก็สวยไปดีกว่า โอเค ที่คาดผมจะเอาเป็นดอกไม้แบบไหนดี โอ้แบบนี้ได้ไหม สร้อยข้อมือเมื่อกี้น่าจะ น่ารัก โอเคใส่แบบนี้แล้วกัน เราแว่นตา ใส่แว่นตาก่อนนะ แว่นตาจะเป็นสีชมพูชอบมากเลยสีชมพู โอ้ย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  โอ้โห สวยมาก ชุดอ้าวไม่ใช่ เอารองเท้าก่อนดีกว่า รองเท้า โอ้โห สวยอ่ะ แต่น่าจะไม่เข้ากับชุด ต้องใส่สีชมพู อุ้ย แป๊บหนึ่งมีอีกไหมอ๋อ ไม่มี สีชมพูสวยที่สุดแล้วนะ แล้วกระเป๋า โอ้โห สวยหมดเลย จะเอาแบบไหนดี เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ อุ้ยแบบนี้เก่าอ่ะ แบบนี้ไม่ค่อยทันสมัยเลย แบบนี้ก็ทันสมัย แบบนี้ก็ทันสมัย ทันสมัยหมดเลยนะ โอ้โห ไม่รู้จะเอาใบไหน สองใบนี้ทันสมัย สองใบนี้ก็ทันสมัย จะเอาแบบไหนดี โอ้ นึกไม่ออก เอาแบบนี้กัน สวยมากเลยอ่ะ แล้วก็เสื้อเหรอ เสื้อกล้าม เสื้อกล้ามใช่ไหม เสื้อสีชมพูใช่ไหม ได้ไหม เฮ้ยหรือว่าอันนี้อะไรอ่ะ เสื้อคลุมเหรอ อ๋อมีเสื้อคลุมด้วย เราจะใส่เป็นเสื้อกล้ามนะ เฮ้ยใส่เสื้อกล้ามไม่สวย เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะ เอาเป็นเสื้อกล้ามนั่นแหละเสร็จแล้วนะ ส่วนกางเกง จะเอาเป็นกระโปรงดีไหม ใส่กระโปรงดีกว่าอ้อยอ่ะ อุ้ยใส่กระโปรงดีกว่าชอบกระโปรง อ๋อ ครบหมดแล้ว โอเค นี่ก็เสร็จแล้ว สวยมากเลยนี่จมูกก็ไม่เป็นแผลแล้ว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมดูคลิปหน้าด้วยนะว่าน้องมุกจะเล่นเกมอะไร บ๊ายบาย